ไม่มีสติรถเขาจอดซ่อมรถอยู่นะครับแล้วก็รถเทรลเลอร์มาใส่ท้ายนะครับ มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเลย เป็นกำลังใจให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
มาแล้วกันไหน เกตว่างี้ดิ
กำลังเช็คระบบน้ำมัน
รถคันไหนเสีย
คันขาวครับคันรีโว่
รีโว่ป้ายแดงเนี่ยเหรอ
จอดเสียอยู่ตรงนี้ คันดีแม็กขาวจอดอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ซึ่งเป็นช่างมาซ่อม
อ๋อช่างมาซ่อม
ครับ แล้วก็ ในระหว่างที่ว่าเช็คระบบน้ำมันกำลังลองสตาร์ทดู รถคันนี้เข้ามาชนเลย
อ๋อชนท้ายคันนี้เข้ามาชนท้ายเลย คนที่เจ็บนี่เขาเป็นช่างใช่ไหม
เจ้าของรถครับ
เป็นเจ้าของรถเหรอ
ครับ
ก่อนแล้วนะครับ เคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายนะครับ
แล้วเดี๋ยวต้องให้เขามาติดต่อไปผ่าที่ไหนนิติเวชแล้ว
ฮะ วูบหลับใช่ไหมครับ วูบหลับแล้วก็ชนเลยใช่ไหม จะไปไหนครับเนี่ยมาจากไหนไปไหนครับ
จะไปพัทยาผม
จอดเพื่อนข้างหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็มีรถตรงนี้คันนึง
อ่า อ๋อ
แล้วก็แฟนแกวูบนี่
อ๋อคนขับวูบเหรอแฟนพี่วูบ
ใช่ นอนไม่พอ
ช่วงนั้นมืดมืดไหมครับ ถนน
มืดหมดเลยค่ะ
มืดด้วย
ใช่
ประกอบมืดด้วย แล้วกำลังเดินทางไปไหนกันนั่นน่ะ
จะไปขึ้นของ
อ๋อจะไปขึ้นของ